Durian in Canada.
It's a dangerous fruit.
นี่อะไร พาวละ16ดอล99 Product of Thailand โอ้ but so แพง Look at this jackfruit, red dragon fruit, so แพง
Dragon fruit. There's lychee and longan too. What is it called Thai?
12.99 per pound. Can you believe this?
What is it called in Thai?
That's a แรงกองแกงลำไย
Lamyai.
19.99. My goodness,
I love Lamyai.
it's so unreal. Look at the mangosteen, 9.99. Oh my. ลิ้นจี่ โอ้ ลิ้นจี่เล็กมาก so small, 19.99 per pound. Can you believe this? It's so แพง Pomegranate is 5.99.
Lychee open coconut. Oh, น่ารัก
Oh, the blueberry, 4.99.
นี่
Coconut. Oh, should we buy? 3.99 each. Not bad. นัดเนี่ยไม่บอก3.99เหมือนกัน กีวีราคาเท่ากันเลย3.99 This one Thailand.
ไม่รู้ยัง
ยัง coconut, same price.
ไม่ใช่
อ่ะไปดูซิมีอะไรบ้าง
อ๋อ
นี่ อันนี้อร่อยมะม่วง มะม่วงเยอะมาก นี่11ดอล99 each.
ไม่เอาแล้วน่าเบื่อ
กินเยอะไปแล้วนะ โอ้ยทุเรียนของเรากิน frozen เอาแล้วกันนะ10ดอล on sale จาก15.99เหลือ10ดอลโอ้น่าสนใจมาก ยี่ห้อนี้ไม่อร่อยหรอก ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ไม่อร่อยเลยไม่เคยซื้ออยู่ไม่อร่อย ยี่ห้อนี้ดีกว่าซันชายนี่น่าเชื่ออยู่ ทำไมนี่คือทุเรียนหมอนทองที่เราจะได้กิน เฮ้ย คืออาหารสด อุ้ย lobster น่ากินยังไม่ on sale นี่คืออาหารสด Okay, today we're gonna test the durian bag from Thailand. วันนี้จะมาทดสอบนะคะว่า ทุเรียนอันนี้มันจะอร่อยไหม Frozen หมอนทอง Durian Puff ทุเรียนแช่แข็ง จาก IQF Sunshine International นะคะ อันนี้ของไทยแน่ ๆ เพราะว่าเขียนภาษาไทย แล้วก็ เอ๊ะ ตรา Fruit King และนี่คือทุเรียนของเรา เป็นทุเรียนแช่แข็งนะคะ ถ้าเป็น ลูกก็จะอาจจะเสี่ยงนิดนึง เพราะมันอาจจะไม่อร่อย อันนี้เขาแกะมาให้แล้วนะ อันนี้คือจากไทยนะคะ มาจากที่ไหนจันทบุรี บริษัทสัญชัยอินเตอร์เนชั่นแนลได้ IS 9,000 เราจะลองเปิดกันเลย กินกันดูว่าอร่อยไหมยี่ห้อนี้ เราจะทำการตัดกันแล้วนะ ถุงนี้ก็ประมาณ 15.99 แคนาดา แต่ว่าลด 5 ดอลก็เลยเหมามาเลย2ถุง <laughs> หวังว่าจะอร่อย เปิดแล้วค่ะ โอ้โห เปิดมาสิ ได้4ชิ้นนะคะ เราจะมาทดสอบรสชาติกันว่าเป็นยังไง ทำการตัดแล้วก็เปิดกินดูนะว่าเป็นยังไง ไม่ได้กินสดๆ ได้กินแช่แข็งก็ยังดีนะ <laughs> ค่ะ กลิ่นหอมออกมาเลยนะ เรามาลองเปิดกันดู จะใส่ถ้วยนี้ โอเค ขอเชิญลูกสาว มือสวยๆ มาเปิดให้หน่อยสิ ลูกสาวมือสวยมาก ที่เปิดเลย อู้ เทออกมาง่ายเลย เพราะว่าเราปล่อยให้มันละลายนิดนึงละ แต่มันยังไม่ละลายดีนะ ดูสิ ดูสวยมากเลยอ่ะ มันของสดเลยนะ เอาถ้วย เอาช้อนมาสิจุบี้ นี่นะคะ ผลงานทุเรียนของเรา สวยงาม ตระการหมอนทอง โอเค เราจะยกเป็นชิ้นๆให้ดู นี่ก็คือ ชิ้นทุเรียนอย่างสวย เราจะลองมาชิมกันนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แช่แข็งมาอย่างสวยงาม ลองชิ้นเล็กดูชิมดูนะ มันงดงามมากนะคะ เราจะลงทุน เราจะลองเปิดดูนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียน รสชาติน่ากินมาก แล้วชิมแล้วนะ รีวิวนะคะ รสชาติก็ ดีค่ะ เป็นธรรมชาติดีนะคะ บางอันนี้จะมีบางยี่ห้อจะถุงเขียวนี่จะกลิ่นหืนๆนิดนึงไม่ค่อยอร่อย สีแดงเนี่ยอร่อยจริงค่ะ สดจริง ผ่านนะคะ ยี่ห้อนี้ผ่าน ถ้าซื้อขอแนะนำ คิงนะคะ ฟุตคิงของแท้ของดี โฆษณาได้ค่าโฆษณาไหมเนาะ <laughs> นะคะฟุตคิงเป็น ทุเรียนที่ ใช้ได้ค่ะ รสชาติดี เพราะเราเคยซื้อถุงเขียวมาอีกยี่ห้อหนึ่งไม่อร่อยเลย แต่ยี่ห้อนี้สดสดดีค่ะ สดและสวยดีนะคะ ผ่านค่ะ